เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า พญานาคในมิติของพระพุทธศาสนา จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะครับ ถ้าถามว่าพญานาคมีจริงหรือเปล่า ผมคงไม่กล้ายืนยันได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะไม่เคยเห็นกับตา แต่ก็นั่นแหละครับ สิ่งที่ไม่เห็นก็ไม่ได้แปลว่าไม่มี ในมุมมองของพระพุทธศาสนาแท้ๆ ย้ำว่าแท้ๆนะครับ ไม่มีพราหมณ์หรือฮินดูมาเกี่ยวข้องเหมือนที่เราได้ยินมา ที่ว่าพญานาคเนี่ยเป็นบัลลังก์ของพระวิษณุ ครุฑเป็นพาหนะของพระนารายณ์ อันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องราวของพราหมณ์ฮินดูเขานะครับ หลายคนเนี่ยยังเข้าใจผิด คิดว่าเป็นอันเดียวกันกับพุทธ แล้วในทางพุทธศาสนาล่ะ กล่าวถึงพญานาคไว้อย่างไร ถ้าตามหลักของพุทธแล้วเนี่ยก็มีความเชื่อเรื่องของพญานาคเหมือนกันครับ ในพระไตรปิฎกเองเนี่ยก็ได้กล่าวถึงพญานาคไว้เหมือนกัน คือถ้าศึกษาดีๆเนี่ยอาจจะละเอียดกว่าของพราหมณ์เลยก็ว่าได้ หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันเอง เรื่องราวของพญานาคเนี่ยก็มีปรากฏในชีวประวัติของพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงของไทยหลายรูปเหมือนกันครับ เช่นครั้งหนึ่งที่หลวงปู่มั่นเคยไปพักภาวนาที่ถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านก็ได้เมตตาเทศโปรดพญานาคที่มีนิสัยชอบตำหนิผู้อื่น ให้หันมาเคารพเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นต้น ซึ่งในทางทัศนะของพระพุทธศาสนา เราไม่ได้มองพญานาคว่าเป็นเทพเจ้า แต่มองว่าพญานาคหรือนาคราชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง เช่นเดียวกันกับมนุษย์ หรือสัตว์ทั่วๆไปเลยครับ แต่ว่ามีสภาพเป็นกายทิพย์ จัดเข้าในเดรัจฉานภูมิ เป็นราชาแห่งงู เหมือนกับกษัตริย์เนี่ยเป็นราชาของมนุษย์นั่นเองครับ ภูมิของพญานาคนั้นเนี่ยก็มีสภาวะที่ละเอียดกว่าพวกเรามาก จึงไม่ใช่วิสัยที่เราจะสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าธรรมดาธรรมดา พญานาคนั้นก็มีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งในทางพุทธศาสนาก็บอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่า แบ่งออกเป็น4ตระกูลใหญ่ๆ ตระกูลที่1เนี่ยเราเรียกว่าวิรูปักขะ ตระกูลนี้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นผิวสีทอง ตระกูลที่2เรียกว่าเอราปัฏฐะ ก็จะมีลักษณะเป็นผิวสีเขียว ตระกูลที่3ฉัพพยาปุตตะ จะมีลักษณะเป็นผิวสีลุ้ง ตระกูลที่4กันหาโคตมะ จะมีผิวเป็นสีดำ ส่วนการเกิดของพญานาคนั้นนะครับ สามารถเกิดได้4วิธี ก็คือวิธีที่1อัณฑชะ เกิดในฟองไข่ เหมือนงูหรือว่าสัตว์บางชนิดที่ออกลูกมาเป็นไข่ แล้วก็ค่อยๆฟักออกมาเป็นตัว ถือว่าเป็นกำเนิดที่ต่ำที่สุด 2. กำเนิดแบบชลาพุชะ คือเกิดในครรภ์อันนี้เรารู้จักกันดีครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยก็จัดเข้าในกำเนิดนี้ด้วย กำเนิดที่ 3 คือสังเสทชะ คือเกิดในที่หมักหมมในน้ำที่ไม่สะอาด กำเนิดที่ 4 คือโอปปาติกะ เกิดแล้วโตทันทีอันนี้เป็นการเกิดที่สูงที่สุดครับเทวดาส่วนมากเนี่ยก็มีกำเนิดแบบนี้ ขึ้นชื่อว่าพญานาคล้วนมีพิษร้ายแรงทั้งสิ้น เราก็สามารถแบ่งพิษพญานาคออกเป็น4แบบด้วยกันก็คือแบบที่1พิษที่ตาครับ เพียงมองด้วยความโกรธศัตรูก็จะถูกเผาให้สลายทันที 2. พิษที่ลมจมูกสามารถพ่นลมพิษที่จมูกเผาศัตรูให้มอดไหม้ได้อย่างง่ายดาย 3. พิษที่กายสัมผัส เมื่อถูกต้องกายของใครแล้วคนนั้นก็จะถึงแก่ชีวิต 4. มีพิษที่เขี้ยวเมื่อได้กัดพิษก็จะแล่นเข้าสู่ร่างกาย ลักษณะของพิษที่แล่นเข้าสู่ร่างกายนั้นก็จะทำให้เกิดอาการที่มีลักษณะ4แบบ คือเมื่อถูกกัด ร่างกายก็จะแข็งกระด้างเหมือนไม้แห้ง 2. เมื่อถูกกัดร่างกายจะมีพุพองมีน้ำหนองไหลเยิ้ม 3. เมื่อถูกกัดร่างกายจะเปื่อยไหม้เหมือนกองเถ้าถ่าน และแบบสุดท้ายคือเมื่อถูกกัดแล้วเนี่ยร่างกายก็จะขาดแหว่งเป็นช่องเหมือนแผลที่ถูกฟ้าผ่า ส่วนเรื่องที่ว่านาคเป็นศัตรูกับครุฑนั้นก็ไม่ได้เกิดจากการบากหมางกันตามที่ตำนานของพราหมณ์กล่าวไว้แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นเพราะสัญชาตญาณตามธรรมชาติครับคือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็คล้ายๆกับแมวและหนูที่เป็นศัตรูกันนั่นแหละครับ ถ้าแมวเห็นหนูก็จะต้องไล่จับกินหนูทันทีเรียกได้ว่าวิ่งเอาเป็นเอาตายถึงไหนถึงกันเลยทีเดียว เหมือนกันครับ ถ้าครุฑเห็นพญานาคสัญชาตญาณของการล่าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเป็นต้องไล่จับนาคมากินทันที ถึงแม้ว่าพญานาคจะเป็นอาหารอันโอชะของพญาครุฑ แต่ก็ใช่ว่าครุฑจะจับนาคได้ทุกประเภทเสมอไปครุฑจะจับนาคได้เนี่ยก็เฉพาะกำเนิดที่เสมอกันหรือต่ำกว่าเท่านั้นเช่นครุฑที่เกิดในไข่ย่อมจับนาคที่เกิดในไข่ได้นอกนั้นเนี่ยก็จะจับไม่ได้ ครุฑที่เกิดในครรภ์ย่อมจับนาคที่เกิดในไข่และเกิดในครรภ์ได้นอกนั้นเนี่ยก็จะจับไม่ได้นะครับ ส่วนครุฑที่เกิดแบบโอปปาติกะซึ่งเป็นกำเนิดที่สูงสามารถจับนาคได้ทั้งหมด เว้นไว้แต่นาคกำพลอัสดรซึ่งเป็นเสนาบดีของเหล่านาคหรือเรียกง่ายๆก็คือเป็นแม่ทัพของพญานาคนั่นเองนะครับ ถ้าในโลกมนุษย์เราก็เหมือนกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นั่นแหละครับมีฤทธิ์มากครุฑจับไม่ได้ 2. พญานาควิรุมปัก หรือท้าววิรุณปัก เป็นพญานาคที่เป็นใหญ่กว่านาคทั้งหลาย เป็นหนึ่งในสี่มหาราชที่ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ปกครองทางด้านทิศตะวันตกของภูเขาสิเนรุ เป็นราชาของพญานาค ไม่ว่าครุฑตัวไหนก็ไม่อาจทำอันตรายได้ 3. พญานาคที่อาศัยในมหาสมุทรสีทันดรทั้ง7แห่ง เพราะน้ำลึกมาก ครุฑเนี่ยไม่สามารถทำให้น้ำแห้งขอดไปได้ คือเวลาที่ครุฑจะจับนาคกินนะครับ เขาจะกระพือปีกด้วยพละกำลังอันมหาศาล เพื่อให้น้ำในบริเวณนั้นแห้งไปสักพักหนึ่ง จึงจะจับพญานาคกินได้ ซึ่งในมหาสมุทรสีทันดรเนี่ยมันไม่ใช่มหาสมุทรที่อยู่ในโลกมนุษย์นะครับ แต่มันเป็นมหาสมุทรที่ล้อมรอบภูเขาสิเนรุที่เป็นแกนกลางของจักรวาล เพราะงั้นน้ำจึงมีปริมาณที่ลึกมากๆ 4. นาคที่อยู่ตามภูเขาครุฑจับไม่ได้ เพราะมีที่ซ่อนตัว 5. นาคที่อยู่บนพื้น หากหาที่ซ่อนตัวทัน ครุฑก็จับไม่ได้ 6. นาคที่อาศัยในวิมานเป็นนาคโอปปติกะ มีตระกูลสูงมาก และยังอยู่ในวิมานของตน ครุฑตัวไหนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจับได้ พญานาคนั้นนะครับมีที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันมาก ถิ่นที่นาคชอบอยู่อาศัยก็คือในแม่น้ำ เช่น กาลนาคราช อยู่ในแม่น้ำเนรัญชลา ซึ่งมีอายุยืนถึง1มหากัป กาลนาคราชนั้นนะครับชอบหลับนอนมาก โดยหลับนอนนานถึง1พุทธันดร จะตื่นครั้งหนึ่งก็เมื่อที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงลอยถาดทองในแม่น้ำก่อนจะตรัสรู้เท่านั้นนะครับ นาคบางจำพวกเนี่ยก็อาศัยอยู่ใต้ท้องแม่น้ำลึกลงไปในดินไม่มาก เช่น เมืองนาคใต้แม่น้ำโขงที่ขึ้นมาพ่นบั้งไฟพญานาคในวันออกพรรษา นาคบางจำพวกเนี่ยก็อาศัยอยู่ใต้ทะเลใหญ่ เช่น วรุณนาคราชที่เคยประโคมดนตรีถวายพระพุทธเจ้าและพระสาวก และบางจำพวกก็อาศัยอยู่ตามถ้ำในป่าลึก เช่นพญานาคที่ถ้ำเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ที่หลวงปู่มั่นเคยพบ ถ้าเราเคยได้ยินประวัติครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ในเมืองไทย ที่ท่านเคยธุดงค์ไปในถ้ำในป่าต่างๆ ก็จะมีเรื่องราวของพญานาคมาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ อยู่ตามห้วยหนองคลองบึงก็มีเหมือนกัน แต่พวกนี้เขาเป็นกายทิพย์ครับ ถ้าจะพิสูจน์ด้วยการดำลงไปในน้ำหรือใช้เครื่องมือที่ทันสมัย สแกนหาพวกพญานาคตามถ้ำเนี่ยก็คงจะไม่พบ หรือถ้าสมมุติจะสูบน้ำออกจากแม่น้ำที่เชื่อว่ามีพญานาคอาศัยอยู่ อย่างเช่นแม่น้ำโขงเนี่ย ถ้าสูบน้ำออกจนแห้งหมด เราก็จะไม่เห็นอยู่ดีนะครับ คงจะพบแต่พวกซากดินซากโคลน เพราะพวกเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นกายละเอียดหรือกายทิพย์จะสามารถเห็นได้ ก็ต่อเมื่อมีเครื่องมือที่เหมาะสมกับสภาพของเขา ก็คือเราต้องมีใจ มีหู มีตาที่เป็นทิพย์ครับ ถึงจะสามารถเห็นได้ พญานาคนั้นก็มีฤทธิ์มากเช่นกันนะครับ ถ้าอยากให้ใครเห็น เขาก็สามารถทำให้เห็นได้ โดยจะแปลงกายเป็นอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการ เช่นว่าทำให้เป็นงูใหญ่ เห็นเป็นเรือเปล่าๆลอยอยู่กลางน้ำก็ได้ เป็นสิงสาราสัตว์อะไรต่างๆ เป็นขอนไม้ เป็นคน สารพัดที่จะทำให้เห็น พญานาคนั้นแม้จะอาศัยอยู่ใต้ทะเลใหญ่ แต่ก็อยู่อย่างสุขสบายครับ เพราะว่าเป็นพิภพที่กว้างใหญ่ เสวยสมบัติดุจท้าวสักกะ แต่เนื่องจากพญานาคนั้นเนี่ยจัดเป็นอาภัพสัตว์เข้าในกำเนิดเดรัจฉาน จึงไม่อาจที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันได้ ดังเช่นเรื่องราวของเอรกะปัตตนาคราชที่คอยฟังข่าวการเสด็จอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆวันขึ้น15ค่ำพญานาคเอรปัตตะก็จะให้ธิดาของตนเนี่ยนะครับยืนอยู่บนพังพาน แล้วก็คอยถามปัญหาที่ต้องตอบด้วยปัญญาของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ถ้าใครตอบปัญหาได้ ตนก็จะยกธิดาให้พร้อมทั้งมอบสมบัติในนาคพิภพให้ครอบครอง วันหนึ่ง พญานาคก็ได้ปรากฏในข่ายพระญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงดำริว่า เมื่อเราไปในที่นั้น พญานาคและมหาชนก็จะมาประชุมกันฟังธรรม มหาชนก็จะบรรลุธรรมถึง 84,000 จึงทรงเสด็จไปในที่นั้น ประทับนั่งณโคนต้นซึกต้นหนึ่ง ไม่ไกลจากสถานที่ที่มหาชนพากันไปตอบปัญหาพญานาคนั้น จากนั้นเนี่ยก็ทรงประทานเพลงร้องตอบเพลงของธิดาพญานาคให้แก่อุตรมานพ พออุตรมานพได้ฟังเนี่ยก็บรรลุเป็นพระโสดาบันเลยนะครับ อุตรมานพเมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยก็ได้แหวกฝูงชนขอโอกาสเพื่อที่จะเข้าไปตอบปัญหาชิงรางวัลธิดาพญานาค เมื่อได้โอกาสแล้วก็ได้ร้องเพลงที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานให้ธิดาพญานาคฟัง เอรกปัตตนาคราชเนี่ยเมื่อได้ฟังเพลงร้องแก้ของอุตรมานพจบลง ก็ทราบได้ทันทีว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดขึ้นแล้วในโลก ก็เกิดความปิติสุดประมาณ เอาขนดหางเนี่ยตีน้ำจนเกิดคลื่นมากมาย แล้วก็ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ ไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฟังธรรมพร้อมกับมหาชน เมื่อจบพระธรรมเทศนา มหาชนบรรลุธรรมถึง 84,000 เว้นแต่พญานาคได้เพียงความเลื่อมใส และอานิสงส์อย่างอื่นเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้บรรลุธรรมเหมือนอย่างคนทั่วไป เรื่องราวของพญานาคนั้นก็ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ หากใครสนใจก็กดถูกใจไว้เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวของพญานาคในมิติของพุทธศาสนา ที่หลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้รู้มาเล่าให้ฟังกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบคลิปนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ